สวัสดีค่ะ ครัวบ้านนาอาหารอร่อยนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการสานตะกร้อจากใบมะพร้าวแบบง่ายๆค่ะ จะนำไปให้ลูกให้หลานเล่น หรือจะนำไปตกแต่งเพื่อความสวยงามก็ได้นะคะ ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับวิธีการสานตะกร้อจากใบมะพร้าวนะคะ เราจะใช้ใบมะพร้าว2ใบค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนำใบมะพร้าวมากรีดเอาก้านออกนะคะ กรีดเสร็จแล้วเราก็จะได้ใบมะพร้าวจำนวน4ใบค่ะ ค่ะพอเราได้ใบมะพร้าวมาแล้วนะคะ เราก็จะนำ2ใบมาประกบกัน ตัดด้านปลายนะคะ ให้มีปลายแหลมนิดนึง เวลานำไปสอดจะได้สอดง่ายๆ อีกเส้นหนึ่งวางแนวตั้ง อีกเส้นหนึ่งวางแนวขวาง โดยการหันด้านสีเขียวเข้มขึ้นนะคะ พับซ้าย พับขวา พับด้านบนลงค่ะ จากนั้นโค้งสอดเก็บเข้าไปค่ะ ดึงให้กระชับนะคะ ค่ะก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนอีก2ใบก็จะทำเหมือนกันค่ะ ใบแรกนะคะ วางแนวตั้ง ใบที่2วางแนวขวาง โดยการหันด้านสีเขียวเข้มขึ้น พับซ้าย พับขวา พับด้านบนลง ม้วน แล้วก็สอดเข้าไปนะคะ ดึงให้กระชับค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ จากนั้นเราก็จะนำ2เส้นมาประกบกันแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำที่ซ้ายมือก่อนค่ะ นำเส้นด้านซ้ายนะคะ พับเส้นที่2ลงไปค่ะ ทับลงไปนะคะ ส่วนเส้นขวามือค่ะ ก็จะสอดใต้ลงไปเส้นที่2พอมาเจอกันตรงกลางนะคะ เราก็จะนำขวาทับซ้ายนะคะ นำเส้นด้านขวาทับเส้นด้านซ้ายก็จะประมาณนี้ค่ะ เราก็จะทำแบบนี้ประมาณ5รอบนะคะ รอบที่2ค่ะ ซ้ายมือนะคะ ทับเส้นที่2 ขวามือสอดลงไปใต้เส้นที่2 พอมาเจอกันตรงกลางนะคะ เราก็จะนำขวาทับซ้ายแล้วก็ดึงให้กระชับค่ะ ต่อไปเป็นรอบที่3นะคะ ซ้ายมือทับเส้นที่2ขวามือสอดลงไปใต้เส้นที่2 พอมาเจอกันตรงกลางนะคะ เราก็นำเส้นขวามือทับเส้นซ้ายมือ จากนั้นก็ดึงให้กระชับค่ะ ต่อไปก็จะเป็นรอบที่4นะคะ ซ้ายมือ นำไปทับเส้นที่2ขวามือสอดลงไปใต้เส้นที่2พอมาเจอกันตรงกลางนะคะ ก็จะนำเส้นขวามือทับซ้ายมือดึงให้กระชับค่ะ รอบที่5ค่ะ ซ้ายมือนะคะ ทับเส้นที่2ขวามือสอดลงไปใต้เส้นที่2พอมาเจอกันตรงกลางนะคะ ก็จะนำเส้นขวามือทับซ้ายมือ ดึงให้กระชับค่ะ ค่ะ พอเราดึงกระชับดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกลับด้านค่ะ กลับด้านนะคะ โดยการสอดเก็บค่ะ เราก็จะเปิดดูนะคะว่าเส้นนี้ไปทางไหนค่ะ เส้นแรกไปทางนี้นะคะ เราก็จะสอดเก็บนะคะ ดูตามลายเส้นได้เลยค่ะ ก็จะเปิดดูเส้นที่2นะคะว่า เขาจะโยงไปทางไหนนะคะ โยงไปทางนี้แล้วก็ สอดเก็บทางนี้ค่ะ เส้นที่3นะคะ โยงไปทางนี้เราก็ สอดเก็บตามลายเส้นเลยนะคะ เราก็จะสอดไปเรื่อยๆจนกว่าใบมะพร้าวของเราจะสั้นลงนะคะ ค่ะหลังจากที่เราสอดเก็บมาเรื่อยๆนะคะใบมะพร้าวของเราเริ่มสั้นแล้วนะคะต่อไปเราก็จะนำกรรไกรมาตัดออกทั้ง4ด้านเลยค่ะเสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับวิธีการทำตะกร้อจากใบมะพร้าวแบบง่ายๆค่ะเพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะจะนำไปให้ลูกให้หลานเล่นหรือจะนำไปตกแต่งเพื่อความสวยงามก็ได้หากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครัวบ้านนาอาหารอร่อยต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ